En paille.
Ça, c'est la même, ça va être le même goût, sauf la taille.
D'accord, du coup, je prends 6 là et 6 plutôt.
D'accord. Ça, c'est plus gros, hein.
Oui.
French Conversation เรื่อง Faire les courses นะครับ บทนี้เป็นเรื่องของ passer une commande หรือว่าการที่เราไปสั่งออเดอร์นะครับ passer une commande ก็คือไปออเดอร์สิ่งของไปออเดอร์สินค้านะครับ ก็บทนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดใน Chez le poissonnier poissonnier ก็คือเป็นร้านขายปลาหรือว่าขายอาหารซีฟู้ดขายอาหารทะเลนะครับ เรามาดูกันว่ามาดามวินยงกับ le poissonnier ก็คือพ่อค้าปลาเนี่ยเขาคุยอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังไฟล์วิดีโอเสียงกันก่อนนะครับ
Unité 4, passer une commande.
1. Chez le poissonnier.
Je voudrais commander un plateau de fruits de mer, s'il vous plaît.
Oui, madame. Pour combien de personnes?
Pour 6 personnes.
Pour quel jour?
Samedi en fin d'après-midi. C'est pour le dîner.
C'est à quel nom?
Vignon. Vignon.
Qu'est-ce que vous préférez? Alors, un plateau classique à 20 euros ou un plateau mélangé à 30 euros?
Quelle est la différence?
Ah, dans le plateau classique, vous avez seulement des coquillages, des huîtres, des moules. Dans le plateau mélangé, vous avez aussi des crustacés, alors des langoustines, du crabe, des crevettes.
Un plateau classique me semble très bien.
เรามาดูพร้อมกันครับว่าทั้งสองคนเขาคุยว่าอะไรกันบ้างนะครับ เขาก็บอกว่า Je voudrais commander un plateau de fruits de mer s'il vous plaît นะครับ มาดามบอกว่าฉันต้องการจะ commander ครับ commander กริยาตัวนี้แปลว่าสั่งนะครับ แปลว่า order นะครับ ฉันต้องการจะสั่ง fruits de mer fruits คือผลไม้นะครับ mer คือทะเล fruits de mer แปลว่าอาหารทะเลนะครับ ซีฟู้ด ส่วน plateau ก็คือเป็นถาดนะครับ ฉันขอสั่งถาดซีฟู้ด1ถาดนะครับ แล้วก็พ่อค้าปลาบอกว่า Oui madame pour combien de personnes ได้เลยคุณผู้หญิงนะครับ แล้วก็ pour combien de personnes ก็คือสำหรับนะครับสำหรับกี่คนนะครับ combien เป็นการถามปริมาณนะครับ แล้วก็ personnes ก็คือแปลว่าคนนะครับ ก็คือสำหรับกี่ท่านนะครับ แล้วมาดามก็ตอบว่า pour six personnes ก็คือสำหรับ 6 คนครับ อยากได้ซีฟู้ด1ถาดสำหรับคน 6 คน แล้วก็พ่อค้าปลาก็ถามว่า pour quel jour ก็คือสำหรับวันไหนนะต้องการสั่งวันไหน มาดามบอกว่า samedi en fin d'après-midi c'est pour le dîner มาดามบอกว่าฉันขอสั่งวันเสาร์นะครับ samedi แล้วก็ในช่วงตอนไหนครับ après-midi แปลว่าตอนบ่าย ส่วน en fin ก็คือช่วงท้าย ช่วงปลาย ช่วงท้ายของบ่ายเขาก็หมายถึงช่วง soirée ช่วงเย็นครับ เขาก็ย้ำว่าสำหรับดินเนอร์นะครับสำหรับมื้อดินเนอร์ Pour le dîner แล้วก็พ่อค้าปลาก็ถามว่า c'est à quel nom ก็คือจะจองไว้ในชื่อของใครในนามชื่ออะไรครับมาดามก็บอกไว้ว่าวินยงแล้วก็สะกดวินยงให้พ่อค้านะครับ แล้วพ่อค้าก็ถามว่า Qu'est-ce que vous préférez, un plateau classique à 20 euros ou un plateau mélangé à 30 euros นะครับก็คือว่าคุณ prefer แบบไหน คุณ prefer ถาดแบบคลาสสิกไหมในราคา 20 หรือว่าคุณจะอยากจะได้ถาดแบบ mélangé นะครับก็คือเป็น mix นะ mélangé ในราคา 30 ยูโร ส่วนคุณลูกค้ามาดามนะครับก็บอกว่า Quelle est la différence? Quelle est la différence ก็คือมันต่างกันยังไงเหรอ ถามความแตกต่างนะครับ แล้วพ่อค้าปลาบอกว่า Dans le plateau classique, vous avez seulement des coquillages เขาก็บอกว่าใน plateau แบบคลาสสิกเนี่ยคุณจะมีแค่นะครับ seulement แปลว่าเฉพาะหรือว่าแค่เท่านั้นอะไรเงี้ยครับ ก็คือจะมี coquillage เท่านั้นนะครับ coquillage เป็นหอยนะแปลว่าหอยนะครับ ก็จะมี des huîtres, des moules huîtres ก็คือหอยนางรมนะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะแทรกคลิปวิดีโอที่ไปถ่ายมาที่ร้านขายปลาที่ฝรั่งเศสให้ดูด้วยนะครับ Moule คือหอยแมงภู่นะครับ Dans le plateau mélangé, vous avez aussi des crustacés นะครับ des langoustines, du crabe, des crevettes แต่เขาก็บอกว่าใน plateau แบบ mix เนี่ย mélangé เนี่ยนะ คุณก็จะมีเป็นสัตว์น้ำเปลือกแข็งนะครับ เปลือกแข็ง เราเรียกว่า crustacés นะครับ ก็จะมี langoustine langoustine ก็เป็นกุ้งตัวใหญ่ที่อยู่ในตระกูล lobster นะครับ crabe ก็คือปูนะครับ crabe แล้วก็ crevette ก็คือกุ้งนะครับ สุดท้ายลูกค้าก็บอกว่า un plateau classique me semble très bien สุดท้ายมาดามก็เลือก plateau แบบคลาสสิกนะแกก็บอกว่ามัน semble มันโอเค มันเข้ากับฉันได้ดีมากๆ ก็คือว่าฉันขอเป็น plateau คลาสสิกแล้วกันนะครับ หลังจากที่ได้ฟังการเปรียบเทียบว่าความต่างระหว่าง2 plateau นี้จากพ่อค้านะครับ มาดามก็เลือกซื้อแบบคลาสสิกในราคา 20 ยูโรนะครับ ต่อไปใน part grammar เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเขาก็อธิบายวิธีการใช้คำว่า pour ในภาษาอังกฤษนะครับ pour เนี่ยมันก็จะแปลว่าเพื่อนะครับ แปลว่าเพื่อ อย่างเช่น c'est pour qui พ่อค้าถามว่า c'est pour qui ก็คือสำหรับใครนะครับสำหรับใครอย่างนี้ก็จะบอกว่า pour moi, pour Michel ก็คือสำหรับฉันสำหรับมิเชลนะครับ pour quand, pour quel jour pour quand ก็คือสำหรับเมื่อไหร่ pour quel jour สำหรับวันไหนนะครับ pour la semaine prochaine ก็คือสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ la semaine prochaine แปลว่าสัปดาห์หน้า jeudi ก็คือวันพฤหัส Pour combien de personnes อย่างในบทสนทนาพ่อค้าก็ถามว่าสำหรับกี่คน มาดามก็บอกว่าสำหรับ 6 คนนะครับ Pour combien de temps ก็คือ for how long นะครับสำหรับกี่วัน เวลาที่เราไปจองที่พักโรงแรมอะไรเงี้ยเขาก็จะถามว่า pour combien de temps นะครับ เราก็ตอบว่า pour 4 jours 4 ก็คือ4ครับสำหรับ 4 วัน แล้วก็ c'est pour quoi faire? C'est pour quoi faire ก็คือถามว่ามันใช้ทำอะไรนะ pour quoi faire เราก็ตอบว่า c'est pour jouer เราเอาไปเล่นนะ jouer Vous êtes แล้วก็สุดท้ายนะสำนวนนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับสำนวนถามความคิดเห็นเราถามว่า vous êtes pour ce projet ก็คือคุณเห็นด้วยไหมกับโปรเจกต์นี้นะครับ Vous êtes pour ce projet? Non, je suis contre. Non, je suis contre แปลว่าฉันไม่เห็นด้วยนะครับ Pour แปลว่าเห็นด้วย contre แปลว่าต่อต้าน แปลว่าไม่เห็นด้วย เดี๋ยวเรามาดู vocabulaire กันนะครับ ก็จะมีหมวด poisson poisson ก็คือปลานะครับ มี ปลาที่เราเรียกว่า la sole la sole คือปลาตาเดียวนะครับแถวแต่ว่าที่ประจวบที่บ้านผมเนี่ยจะเรียกว่าปลาลิ้นหมา เพราะลักษณะมันจะเป็นปลาตัวแบนๆอย่างเงี้ยครับมัน จะเป็นคล้ายๆลิ้นของหมา คนแถวบ้านผมก็เลยเรียกว่าปลาลิ้นหมานะครับ เรียกว่า la sole La truite la truite ก็คือปลาเทราต์นะพบ ตอนที่อยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยมันที่หน้าโรงเรียนที่เรียนภาษามันจะมีแม่น้ำอยู่ ก็จะเจอปลา truite เนี่ยว่าอยู่ตามแม่น้ำนะครับเยอะมากเลยคนเขาก็จะมาตกปลากันนะปลา truite ตัวมันจะลายมันจะเป็นลายลายดำๆเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ Le saumon le saumon ก็คือแซลมอนนะครับ Le thon ก็คือปลาทูน่านะครับ La sardine ทุกคนน่าจะรู้จัก sardine ครับปลาที่ส่วนใหญ่เราเห็นในปลากระป๋องก็คือปลาซาดีนนะครับ Un filet de saumon นะครับก็คือเป็นแซลมอน 1 ชิ้นนะ filet เป็นหน่วยในการบอกว่า un filet de saumon un filet de truite อะไรเงี้ยเป็นปลา 1 ชิ้น ต่อไปหมวด coquillage coquillage ก็คือตระกูลหอยนะครับก็จะมี les huîtres les huîtres ก็คือหอยนางรมนะครับ les moules คือหอยแมงภู่นะครับ แล้วก็หมวด des crustacés crustacés เป็นสัตว์น้ำเปลือกแข็งนะครับก็จะมี les crevettes ก็คือกุ้งนะครับ les langoustines คล้ายๆ lobster นะครับอยู่ในตระกูล lobster ก็ le crabe ก็คือปูนะครับแล้วก็ le homard คือกุ้ง lobster ครับ homard ต่อไปนะครับ un plateau de fruits de mer อย่างในบทสนทนาที่เราได้ฟังไปก็คือเป็นถาดของอาหารทะเลหนึ่งถาดนะครับ plateau de fruits de mer Préparer le poisson คือการทำปลาไม่แน่ใจว่าทุกคนเข้าใจคำว่าการทำปลาไหมก็คือเวลาที่แม่เราไปซื้อปลามาที่ตลาดเนี่ยบางทีแม่ค้าพ่อค้าเขายังไม่ได้ทำให้เราใช่ไหมเราก็ต้องกลับมาทำเอง ก็คือการที่เราล้างทำความสะอาดนะครับ le vider นะ vider ก็คือการที่เรา nettoyer นะครับล้างทำความสะอาด แล้วก็ enlever les arêtes enlever les arêtes enlever les arêtes arête ก็คือก้างนะครับก็คือ enlever แปลว่าดึงออกถอนออกก็คือเขาเรียกว่าเอาก้างออกนะครับ et parfois couper la tête parfois แปลว่าบางครั้งนะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็ต้อง couper ก็คือตัดนะต้องตัดหัวปลาออกด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปทำอาหารนะครับ แล้วก็สุดท้าย manière de dire manière de dire มีอะไรบ้างครับ Je voudrais commander ก็คือฉันต้องการจะออเดอร์จุดๆๆนะครับ Est-ce que je peux commander ฉันสามารถที่จะสั่งจุดๆๆได้ไหมนะครับ Est-ce que เวลาขึ้นต้นประโยคเนี่ยมันจะแปลว่าได้หรือไม่นะครับคำตอบก็จะเป็น oui non อะไรอย่างนี้นะครับ C'est à quel nom ก็คือเราถามว่าคุณจะจองไว้ในนามใครในชื่อของใคร เวลาตอบเราก็บอกว่า au nom de อะไรก็ว่าไปนะครับ au nom de Kukimiya au nom de อะไรก็แล้วแต่นะครับ Pour quel jour ก็คือสำหรับวันไหน quelle heure ในเวลาเท่าไหร่กี่โมงนะครับ Pour combien de personnes ก็ถามว่าสำหรับกี่ท่านกี่คน
เมื่อปลายปีที่แล้วนะผมก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเพื่อนคนไทยนะครับที่เคยเรียนมาด้วยกันตั้งแต่ปี 2006 นะครับก็ได้ไปเยี่ยมเพื่อนที่เมืองวานนะครับเมืองวานเนี่ยเป็นเมือง ติดทะเลนะครับอยู่ทางแคว้นเพอร์ตานของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็เพื่อนก็พาไปตลาดอานเดลิสนะครับอานเดลิสเนี่ยก็เป็นตลาดที่มีอาหารทะเลขายเยอะมากเลยครับวันนี้เราต้องการจะไปซื้อหอยนางรมแล้วก็ปูกันนะ
On prend 6 ça et 6 de
6, ouais. Là.
de la taille.
Le goût.
Ah, le coup.
Non, là, on va être sur du 3, la même chose, mais le goût. C'est pas la même.
Ah, c'est numéro 3, j'ai pas remarqué.
Oui. Parce que les parcs sont pas les mêmes. Hein. Donc ici, c'est une huître qui va rester très longtemps en bouche.
D'accord.
Comme elle va vous donner la même.
Et les deux là sont pareils.
Ça, c'est la même, ça va être le même goût, sauf la taille.
D'accord, du coup, je prends 6 là et 6 plutôt.
D'accord. Ça, c'est plus gros, hein.
Oui. Et c'est combien le kilo?
Deux tourteaux. On est à 11,90.
แต่ว่าร้านเมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ในออกซิเจน อาจจะตายแล้ว
Voilà. Ce sera tout?
หรือว่าเอาเงินสดมาใช้เงินสด อ่ะซอสเหลืองใช่ไหม
Oui, ça sera
Alors, 7,60 €, s'il vous plaît.
Mais il va payer en espèces. Ah, toi, tu peux payer.
Merci. 7,60. 8 et 2 10. Voilà, merci. Bon dimanche à vous.
Le corail?
Oui, rouge.
Ouais, alors ça c'est un mâle, il n'y en aura pas. Il faut prendre ça.
D'accord.
Il n'a qu'une pince, celui-là. Celle-ci est plus belle.
Ok.
Et on fait cuire dans l'eau bouillante.
Dans l'eau froide, et quand ça bout, on laisse frémir un quart d'heure. Avec ceci,
Ça sera tout.
6,96.